สวัสดีครับพี่น้องครับ พระพร On The Day วันนี้ ให้พระวจนะของพระเจ้าได้หนุนใจพี่น้องจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสาม พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง พระคัมภีร์ได้บอกว่า จงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ ด้วยจิตใจของข้าพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับพระวจนะของพระเจ้าเป็นพระคำที่หนุนใจเราให้กำลังกับเราบอกกับเราชัดเจนครับผู้เขียนสดุดีตรงนี้เรียกร้องและช้าท้าชวนเชิญชวนเราที่เราจะถวายสาธุการแด่พระเจ้า เป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ จงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ ด้วยอะไรครับด้วยจิตใจ ด้วยจิตใจของเรา เราจะถวายสาธุการแด่พระนามอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ใจเราต้องบริสุทธิ์ด้วย ใจเราต้องพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยใจเราต้องพร้อมที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยใจเราต้องพร้อมที่จะประกาศพระนามของพระองค์ด้วย เมื่อพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความบริสุทธิ์ ดังนั้นใจเราจะต้องพร้อมด้วยความบริสุทธิ์ด้วยที่จะร่วมพันธกิจกับพระองค์ ผู้เขียนสดุดีตัวนี้ให้กำลังกำหนุนใจกับเรานะครับเพราะว่ามีหลายๆครั้งในชีวิตของเรา เกิดหลายๆอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นปัญหา และในอุปสรรคปัญหาเหล่านั้น มีพระพรของพระเจ้าอยู่ข้างใน มีความบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ข้างใน พระเจ้าจึงต้องการใจของเราในการที่จะสรรเสริญพระองค์ ผู้เขียนสดุดีจึงเรียกร้องและก็ท้าชวนเราบอกว่าจงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยจิตใจของข้าพระองค์ และท่านเขียนต่อไปว่า จงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และอย่าลืมอันนี้สำคัญมากครับและอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ พระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ที่มีในชีวิตของเรา ผู้เขียนสดุดี เตือนเราย้ำกับเราว่าอย่าลืม อย่าลืม ลืมไม่ได้ครับ พระราชกิจ อันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์นั้นมีมากมายครับท่ามกลางปัญหาอุปสรรคแต่ละวันของเรา มีพระราชกิจอันมีพระคุณของพระองค์อยู่ในนั้น มีความรักมั่นคงของพระเจ้าอยู่ในนั้น ผู้เขียนสดุดีจึงท้าชวนและก็เชิญชวนแล้วว่าอย่าลืม อย่าลืม ดังนั้นเองผู้เขียนสดุดีตรงนี้ หนุนใจ ย้ำเตือนและก็บอกกับเราว่า จงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยจิตใจของเรา ถวายสาธุการแด่พระเจ้าและอย่าลืมอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราที่มีต่อครอบครัวของเราที่มีต่อพันธกิจในคริสตจักรของเรา เช้าวันนี้ให้พระวจนะของพระเจ้าตัวนี้ได้หนุนใจเรา เป็นพระพร On The Day กับเรานะครับ เพื่อเราจะเห็นความรักมั่นคงของพระเจ้า ผ่านชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่มีความบริสุทธิ์ เราจะนมัสการพระองค์ เราจะถวายสาธุการแด่พระองค์ เราจะร่วมรับใช้พระองค์ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ และเราจะไม่ลืมพระราชกิจของพระองค์ที่มีในชีวิตของเราตลอดเวลา เรามายืนอยู่ตรงนี้ได้ เราผ่านมาถึงวันนี้ได้ เพราะพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ที่มีในชีวิตของเรา ขอพระพร On The Day วันนี้เป็นพระพรที่จะหนุนใจและก็ให้กำลังกับเรา อย่าลืมนะครับ <coughs> ถวายสาธุการแด่พระเจ้าด้วยจิตใจ อย่าลืมพระราชกิจของพระองค์ ขอพระเจ้านำพาอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ